สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกทุกท่าน <laughs> ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราเลิกงานแล้วเรากำลังเดินไปซื้อของกินนะคะ ไปกินข้าว แต่ว่าแถวนี้มันมีหมานะระวังหมานะเธอ ไปกับสาวน้อยแล้วก็ผู้สาวใหญ่ ถ่ายคลิปไว้ โอ้มันได้ของกินมันไม่หาวเราวันนี้
กิน หาของกิน
เราจะเดินไป
เดิน
<laughs> ประมาณ
เราก็ดีใจที่ว่าเลิกงาน
รถรถมารับ มีคนไปก่อนแล้วสองคนเนาะเราเดินไปกี่กิโลเนี่ยพี่ยุ้ย หนึ่งกิโล
ก็จะโลหนึ่งนะ
หนึ่งกิโลประมาณนั้นนะคะ
ไม่ได้ไกลมาก ของใครอ่ะ
เจ๊ยุ้ย
ไอ้หญิงไม่มีแล้วพี่
เจ๊ยุ้ยมี เอฟ ซี นะอยู่ในนี้มีแต่คนถามหา
มีแต่ไอ้หมวย
ถ่ายถ่ายกับพี่ยุ้ยบ่อยมากจนมีคนถามหาเนาะ
เอาค่ะ
ถามหาตอนหนูไปแมคโครก็ถ่ายกับพี่อยู่ไหนก็ถ่ายกับพี่ ถ่ายบ่อยมากจน
มอไซค์
จนพี่เขามี เอฟ ซี แล้วเนี่ยพี่เขาโสด
ที่ตามหา
พี่เขาโสดนะคะ
โสดโสดไม่สนิท
พี่เขาโสดโสดไหมสนิท
โสดสนิทไม่สาย
งั้นไม่โปรโมทดีกว่า
เอ้ย
เนาะทุกคนเดี๋ยวไปทาเบิ้งตอนเฮ้าฮอด ห่านเนาะทุกคนมันก็
จะไปกินปลาแดก
แม่ถ้าจะไปกินตำร้านประจำร้านยังเด้นี่ ร้านใหญ่บ่
ร้านใหญ่
น้องหญิงอยากกินตำป่า
ร้านร้านตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
ใช่
ตำป่าเขาอร่อยชอบ
หนูอยากกิน เสี่ยงดู
ถ้ามีก็เอาสองครกนะทีเดียวเลยไม่ต้องสั่งบ่อย
ไปทุกคนไปรอดูตอนถึงร้านแล้วกันค่ะ นี่ร้านนี้นะคะทุกคนที่เราชอบมากิน
กลัวเออ กลัวมันไม่มีของ
แต่กลัวเขาไม่มีโต๊ะด้วยตอนนี้จ้ะล่าสุด
นี่ไงนี่ตัวเล็ก ยังไม่เก็บของ หรือไม่ก็ไม่นั่งนี่เราจะนั่งในโน่นโซนนู้นไม่เราเราสั่งไว้ก่อน
ใช่ สั่งไว้ก่อนก็ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปกิน
จืด
เออลาบลาบหมู
เอาไว้ รับเป็ด
อ๋อลาบเป็ดเหรอ
ใช่
เออน่าอร่อยนะ
จักบาทค่ะอันน่ะ
เจ็ดสิบเหมือนกันจ้ะ
ลาบเป็ดเนาะเอาลาบเป็ด
ลาบเป็ดเอาไหมพี่ยุ้ย
แต่งหน้าไหม
งั้นอ่าหมูยอแตง
เลิกงานแล้วแต่งหน้าจ้า
แตงหมูยอหนึ่ง แตงหมูยอ
เลิกงานแล้วพี่จะแต่งหน้าเพราะว่าพี่จะมาหายาย
ใครนะข้าวเหนียวมีใครเอาข้าวเหนียวไหม
หนูเอา
ข้าวเป็นเท่าไหร่
อ้าวไม่กินนี่เหรอ
ต้มแซ่บเอาไหมหมวย
กินจ้ะ
ฮะ
ต้มแซ่บก็เอา
ข้าวเหนียวสี่
ที่ไปกินบ้าง
สี่ก่อนเนาะ
ข้าวเหนียวสี่ก่อน
เออ
พี่บเอาบ่
เห็นเห็นผู้ชายขับรถไปซักผ้าอยู่เลย
ทีนี้พี่กินกลับเลย
ใช่
เอาเอาต้มแซ่บด้วยค่ะ
พี่เขามองเห็นนะ
ผู้ชาย
เขียนเลยจ้า
ต้มแซ่บหนึ่ง
แสดงว่า ตามผู้ชายมาแต่ตาเป็น
หื
เอาเพื่อก็สั่งเพิ่ม้
เอ ยถือเขาติ๊บขาวมา
งั้นเดี๋ยวของของของหนูเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
บุ้ยแก้แก้เสือใส่แล้วก็ห่มเอาเสือไม่หันมา
ไปซื้อน้ำไหม
โอ
เดี๋ยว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 ้ เดี๋ยวพี่จองโรงแรมให้ใกล้ๆ เออให้มันแล้วโหลดนะ เดี๋ยวเอามันแล้วเดี๋ยวพี่จองโรงแรมให้ใกล้ๆเราไปนอนด้วยกันนะมันจบ
อืม
เออ
ถ้าเคยเปลี่ยนเสือยามได้สองคนเพิ่น
ไปเราไปซื้อน้ำไป
ไป
ไอ้รถ ไม่เดี๋ยวถ้าพวกเธอเอาอะไรเพิ่มจดนะเพราะว่าพี่ใส่ไปแล้ว พี่ไปซื้อน้ำก่อน โรงแรมจะเอาชั้นไหนจ๊ะ
เอาโรงแรมชั้นไหนคะโหขับรถกอดกันมาแน่นปี๊ด
ชั้นไหน ชั้นชั้นสี่ ชั้นสี่อย่างเงียบดีไม่มีคน ไปเราซื้อน้ำเถอะ
เอาถือยังมาน่ะ ใส่เบิ่งแหน่ ปอถือหอติ๊บขาวมาเนาะใส่อะไร บ่มีติ๊บขาว <laughs> ไปไปซื้อน้ำกันเนาะทุกคน
ซื้อเขาขายเลยนะ
ตอนนี้กำลังจะไปซื้อน้ำนะคะ เรามานึกว่าจะกินน้ำอะไร
เรากำลังไป
นึกสิกินน้ำอะไร
ทำไมมันมีของขายครบเลยอ่ะ
ใช่
ก็จะเก็บละมั้ง
นี่ไงอันนี้มีน้ำอะไรเนี่ยอ๋อน้ำอัดลมอันนี้น้ำอัดลม
ลูกชิ้นระวังรถ
โรงแรม
ไปทางไหนไปทางไหน ปิดหรือยังคะ จ้า เสียดายเขาบอกปิดแล้วทุกคน
อันนี้อยากกินอันนี้
อันนั้นลูกชิ้นปลาตอบแทนไหมคะ
เอาน้ำแดงค่ะ
แต่มีแต่ส้มเขียว
งั้นเอา
หนูเอา
เอาเขียวแล้วกันค่ะ
แล้วก็เอาเขียวอีกหนึ่ง
เขียวได้ขวดเดียว เสียใจด้วย
งั้นเอาโค้กก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือส้มกับเขียว
ส้มกับเขียวโค้กแล้ว
แก้วเท่าไหร่คะ ยี่ห้า
ขวดใหญ่ๆนั่นเท่าไหร่คะ
ขวดใหญ่
เอานั้นแหละค่ะ
ไม่พวกเธอกินอะไร
เลือกได้เลยเลือกใส่ตะกร้าเลยนี่
ไม้เท่าไหร่ไม้เจ็ดบาท
ไม้เจ็ดบาทสิบบาท
ทุกคนไม่กินเหรอ
แต่บอ
นั่งไหน
นั่งไหน
นั่งนู่นเหรอ ไอ้ ลุ้นเนี่ยนั่งไม่ได้
ที่ตำ
โอ้ยพี่น้อง
ตำอย่างนี้
ตำตำที่เราตำแตงหมูยอสองพวกกันเพราะว่ามันตำป่าไม่มี
บรรยากาศดีๆเนาะยังเที่ยงกันอยู่ว่าสั่งนั่นสั่งนี่อยู่
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
อ่ะสามมือเบียนเคสเนี่ย
ว่า
อืม
พกมันจะน่ารักเชียว
อันนี้ต้มแซ่บค่ะ
ลืมไว้นี่แต่ติดรักไว้ตลอด
ขอบคุณค่ะ อ่าเราแจกจ่ายกันสิคะ
อร่อยมากจ้าร้านนี้บอกเลย
ยังอะไร ยังส้มต
เหลือส้มตำกับอะไรนะเอาส้มตำอย่างเดียว
นี่อันนี้ลาบ
เป็ดอร่อยมาก
มันจะบได้สร้างรอบสองอีกบ่นี่มื้อนี้
ำลาบงัวเนาะ
ทำไม
ลาบงัว
นั่นน่ะสิ
ใคร
ลาบเป็ดมันต้องถ้าเป็นลาบเป็ดสองอันนี้พอดีเลยนะเนี่ย
<laughs> นันเด้
สั่งอีกไหม
เอาไปอีกอันหนึ่งเอาลาบหมูไป
เอาเอาเนื้อ
อืม
เอาเนื้อ
งั้นลาบเนื้อเหรอ
อืม
ลาบเนื้อสุก
ป้าเขาเป็นลาบเนื้อสุกอันนึง ลาบเนื้อสุกเนาะจ้ะ
แบบพอขมๆแม่นค่ะ
อ่าของเจ้าเอาไป เพราะว่าพี่ไปกินข้าวนะ
นุ่มแข็งๆ
เจ้าซิมาร้อยดูดน้ำคอยทีเดียว
ใส่
บ้าไปเดินลอยดู
อ้าวหนูไม่ได้กินข้าวเหรอไหนบอกว่าหนูกินข้าวไง
ไม่หนูไม่ได้กินข้าว
โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการ
เอาไม่เอาเหรออ๋อ พี่
คือสั่งมาหลายแต่ฉัน
ไม่ที่แรก
ที่ว่ายิงกิน
มันลืมถามไปหญิงว่ามันกินไหม
อือฮึ แซ่บแห้งพี่น้อง
อืม
ร้านนี้ไปไปไกลมาไกลอย่าลืมมาแวะเด้อ
อืม
อร่อยฮะ
ไหวไหม
ตกแต่งเรื่องมันจะไปกินอะไร
อืม ถึงเปล่า
อืม
ถึงถึง
กล้าบอกกล้าต้องพริกกล้าบอก
อร่อยไหมคือ
เป็นไงลาบเป็ด
บอก
อร่อย
พี่ยังไม่เคยสั่งครั้งแรกนะ
คนบอกกล้า
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนมาก็สั่งแต่ลาบหมูอะ
อร่อยกว่าเนื้อ
จริงเหรอ
อืม
อืม
ผักแห้ง
นัวกว่า
เขาบอกว่าให้ใช้ช้อนกลางใช้ไม่ได้ดอกจ้า
เนาะ
ใช้ช้อนกลางไม่เป็น
เบล แมนเดียว
คือคอยไปเห็น
อร่อย
เห็นงานเฟอร์นิเจอร์แห่งอันเดียวกันที่สำคัญเลย
อะไรนะ
โอ้ยตายแหละไปเห็นทำอีทของกูคืนกูไปอยากลง
อร่อย มามาใกล้ๆสิ
มานั่งกันเลย
นี่นะ
กินไหม
เนาะ
อืมมาแต่จับกล้อง
เอาแต่จะป่องให้เมียก่อน เมียก็อยากทาย นี่
อืม
ขูดต้องขูด
สดเลย
อือหือ
เป็นไง
แซ่บเดี๋ยว
นี่เอาแล้ว
ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องยังสิบ่ทันเจยุ้ยกับน้องยิง
เรารีบลูก ปล่อยเขาคุยกันเรากิน
โทษทีด้วยนะเมื่อกี้นี้เราไม่ได้เอาช้อนกลางใส่
คนเออคนจะ คุณจะมานอนด้วยแต่ว่าไม่ให้มา
จงเลย
แซ่บบ่มื้อนี้
รอด
เอ้ยคนนี้ผู้เดียว
สรุป
อิ่ม
อืม
เพื่อนห้องเจ้าบ่ได้มา
เลือสมตำเนาะเฮาทาสมตำอยู่เนาะทุกคน
โอเค เมื่อ
หนูเป็นคนกรุงเทพค่ะว่า
ส้มตำมาแล้ว
เอ
อะไร
มาแล้ว
อ
มาแล้วมาแล้ว
บ้านเราเรียกว่าตำอะไร
ตำตำอะไรนะ
ตำมักแตงใส่หมูยอ
ตำบักแตง
แตงโมยอครับผม ดูหน้าหมดเลยชิม้
โอ ถ่ายคลิปก่อนนะอ้าว
ไหวไหมทางนั้น
เอาเลยเลย
ถ่ายคลิป
ได้ไหมอ่ะ
ถ่ายแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ลองเปลี่ยนนี่มานี่
เดี๋ยว เอฟ ซีอยากกินน้ำ
อืม
สไตล์เดียวกันมั้ย
โอเคอยู่
อืมเราสั่งสอง ตำบักแตงเนาะพี่น้องใส่หมูย่อเนาะ
เนี่ย เรากลัวมันขาดตอนนะกลัวมัน
อ่ะสั่งแล้วนี่
เนื้อ
ขาดตอน
อืม
อันเนี้ย
เป็นไงเอง
อร่อยมาก
หญิงถูกใจ ที่หนึ่งในใจเธอ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ทุกคน
เป็นเมีย
แซ่บๆข้าวเหนียวจากหมักแตงเนาะ
ตัก อืม
ส่วนมันส่วนใครเขาเรียกว่า
เนื้อเห็ด
อือฮึ
เป็น
ถ้าจะไม่กินก็กลัวแสบท้องพี่อ่ะ กินไหมเนี่ย
ส้มตำกับแซ่บ
นะ
อืม
ตอนนี้
ๆนายได้ผมมีตำป่า ของโปรดพี่จุ้ยกับหญิง
ตำป่าบ่มีนะ
หมดของหมดแล้ว
อืม
พูดไปอยู่กับนายอั้นใช่
<laughs>
เลยนะ
นายอั้นถูกปะ
อืม
หับขอไปอยู่ในอ่านแน่มีคนข้างๆไล่ขอนี้ไปอยู่กันในอ่าน
แต่ตำอยู่ป่าเพื่อน ข้าวเหนียวนั่นแหละ
อืม
ตำอะไรตำป่า
ไปตำอยู่ป่าคนนี้เนาะ
ตำอยู่ป่า
อะไรคนนี้ไปอยู่กันในอ่าน มันแมนอยู่บ้านเนาะยังมีคนรับเอาอยู่บ้านเนาะ บอกว่ามักตำปลากับบ่ได้
มันคืออะไร ก็คือใบรถมันคิดเลย
พัน
เก่ายิกยิกยิกอยู่
บ้านเขาเอิ้นว่าพักบัวละพา ทางไทยเอิ้นว่าโหระพา
อ้าว อืมบุรพา
พักบัวละพาบ้านข่อย บ้านรถเด้อ
ไอ้ตู้ใหญ่
อืม
เอิ้นแปลกเนาะ
โอ้
ยืนกำลัง ผมผมเปล่าน่ะ
ผมมาแล้ว
มันจะออกมารถ
บ้านข่อยเอิ้นว่าพักสู้
เอาด้วยเหรอ
ทางไทยเอิ้นว่าพักกะหล่ำ
เอาไอ้กลับก็ได้นะ
มาว่ะ
เอ้ยมาแล้ว
ตาคมคม
ยกรถ นี่ลาบเนื้อจ้าทุกคน
โหขมมาก
นมเก่ง
ค่ะ
ขมมาก
ก็
ขมบ่
พอดี
หนูมักแบบขมๆนะ
ไม่พอบอกนะพี่เอ็ม
มาแล้วพี่
แต่มันแต่มันก็
ขอบคุณค่ะ
แต่มันก็ขมมัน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 
บ้านเฮาเนาะ
ๆ
มีความ
ก็ซ้ำ
อืม
คนบ้านเฮาสิกินข้าวแบบนี้เนาะพี่น้องคนอีสานคนลาวเนาะกินข้าวเหนียวเนาะ
มันมีความขมอยู่แต่ไม่ได้ขมแบบ กินเมื่อไหร่นะ
พี่ยุ้ยเป็นคนอีสานบอหรือว่าเป็นคนไทย
บ่แม่นคนอีสาน
กลาง
หึ
คนศรีสะเกษ
คนไทยกลางหรือคนอีสาน
คนคนอีสานใต้
อีสานใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลย คนลาวใต้หรือลาวกลางหรือลาวเหนือ
ลาวลุ่ม
เราเทิง
ลาวเทิงว่าวคอยแล้วว่าวคู่มือว่าวคอยว่าคอยเป็นลาวเทิง
อืมเราเทิง เราอยู่เทิงในส่วนหลาย
นี่เด้ สาวบ้านเรา สุริยะ
เราอะไรลูก
สาวบ้านเราสุริยะ แซ่บแห้ง ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอไปกินข้าวให้มันน้ำใจก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่บ๊ายบายผ่านมาโคราชก็มายามกันในเด้อพี่น้อง